ต่อมานะครับผมการทดลองที่ การทดลองตอนที่สองครับตอนที่สองนะครับก็หลักการนะครับหรือลักษณะวิธีการทำก็เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยอ่ะเปิดโปรแกรมมาก่อนนะซึ่งโปรแกรมก็เปิดค้างไว้อยู่แล้วใช่ไหม นะครับแต่ว่าคราวนี้นะครับเราจะทดลองในกรณีที่ ผลต่างของมวลในระบบมีค่าคงที่บ้าง นะครับอ่ะเราก็เลือกสถานที่ทำการทดลองนะครับซึ่งอันเดียวกันเนาะนะครับคนที่ทำ บนดวงจันทร์มาแล้วนะครับตอนที่หนึ่งตอนที่สองก็ยังดวงจันทร์อยู่เหมือนเดิมนะครับที่ที่อยากให้ทำแบบนี้นะครับเพราะว่าคุณจะได้ ตรวจสอบแล้วก็รีเช็คด้วยนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าหลักการหรือว่าวิธีการทดลองเนี่ยนะครับตัว detail มันจะแตกต่างกันนะครับแต่ว่าในเมื่อเราทดลองในสถานที่เดียวกันนะครับ ค่า G ที่คุณได้เนี่ยก็ต้องมีค่าที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันเนาะถ้าคุณทำถูกนะครับอาจจะไม่เป๊ะหรอกนะครับแต่ให้ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกัน วิธีการทำเหมือนเดิมนะครับเลือกสถานที่ทำการทดลองให้เหมือนเดิมก่อนนะครับพอเลือกเสร็จปุ๊บปรับขนาด เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง นะครับสตาร์ทเริ่มต้นก็คือให้ เอ็ม หนึ่ง เป็น แปดสิบ นะครับ เอ็ม สอง เป็น ห้าสิบ แล้วก็ทำการทดลองครับอ่ะ นะครับ เอ็ม หนึ่ง เป็นอ่ะ ลงก่อน เอ็ม สอง เป็น ห้าสิบ เนาะแล้วก็ เอ็ม หนึ่ง เป็น แปดสิบ โอเคนะครับอ่ะกดทดลองเหมือนเดิม ฟึบนะครับก็เหมือนเดิมเนาะรูปแรกไม่ได้ใช้อะไรนะครับใช้ รูปที่สองนะครับพอใช้รูปที่สองเสร็จปุ๊บก็ วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับเราจะหาค่า A ใช่ไหมเราก็หาค่า A จาก ตัวตัวชุดนี้ก็จะง่ายกว่านะครับ นี้ นะครับเราก็จะหาค่า A ใช่ไหมหายังไงครับ ก็เลือกมาอ่าเลือกแล้วแต่เลือกแล้วกันอ่ะสมมติสมมติผมเลือกอันนี้ นะครับกับอันนี้แล้วกัน ไม่ต้องเลือกตามผมก็ได้นะครับคุณจะเลือกเอามาล่างๆหน่อยก็ได้นะนะครับอ่ะก็ได้ข้อมูลที่เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง ใช่ไหมครับก็ได้ x สอง y สอง เนาะแล้วคุณก็หา slope เหมือนเดิมนะครับซึ่ง slope ที่ว่าก็คือค่า ค่า a นั่นเองอ่ะเราเอาค่าพวกนี้นะครับกลับไปกรอกในตารางที่สองกัน นะครับก็คือเราสตาร์ทที่มวล เอ็ม หนึ่ง แปดสิบ กรัมใช่ไหมครับแล้วก็มวล เอ็ม สอง ห้าสิบ กรัมครับอ่ะไปกลับไปกันครับ มวล เอ็ม หนึ่ง นะครับ มวล เอ็ม หนึ่ง แปดสิบ กรัม มวล เอ็ม สอง ห้าสิบ กรัม เพราะฉะนั้นมวล เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง แปดสิบ บวกกับ ห้าสิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ทำให้เป็นกิโลกรัมก็เป็นหารด้วย หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสาม อ่า ทีนี้ กราฟรูปนี้ครับ ผมทำตารางนี้ไว้ก่อนคุณจะได้ไม่งงนะครับ พอเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสาม ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เอ่อ เวลาเราพอตกราฟเนี่ย เราจะพอตจากส่วนกลับมันใช่ไหมครับ พอตจากสมการที่เจ็ดนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรากลับไปดูกันนะครับ สมการที่เจ็ด เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับ ได้เป็น เอาสองตำแหน่งก็พอเนาะนะครับ เจ็ดจุดหกเก้า เพราะฉะนั้นถามว่าไอ้ค่าที่มันจะคลาดเคลื่อนเนี่ย มันก็คลาดเคลื่อนตรงนี้แหละครับ แล้วแต่ว่าใครจะตัดทศนิยมกี่ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้มันก็นิดๆหน่อยๆผมก็ไม่ได้ว่าอะไรมากนะครับ อ่ะทีนี้แล้ว เอ็ม หนึ่ง ลบ เอ็ม สอง คือผลต่างระหว่างมวลสองอันก็คือ แปดสิบ ลบ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบ กรัม แล้วก็ส่วนค่า A ก็ที่คุณคำนวณมาเมื่อกี้ นะครับ อ้าวทำเสร็จหนึ่งช่อง หนึ่งช่อง ช่องต่อมาครับ ช่องต่อมาเขาให้ทำยังไงครับ ช่องต่อมานะครับ อยู่ไหนเอ่ย โอเคนะครับ อ่า ข้อสี่ก็เหมือนเดิมเนาะ ก็ ก็พอ พอกดปุ๊บก็จะได้รูปกราฟนะครับ ก็จะได้รูปกราฟ แล้วก็ นะครับ จากข้อสี่ก็คือเขียนเหมือนกันนะครับ ข้อสี่ของ ของตอนแรกก็คืออธิบายเหมือนกันเนาะว่ามีกราฟอยู่สองรูปนะครับ เราใช้รูปที่สองใช่ไหม ใช้รูปที่สองในการหาความเร่งนะครับ อ่ะ เขาบอกว่าทำการทดลองซ้ำอีกนะครับ ให้เอา เอาซ้ำอีกหกครั้งก็พอ เขาบอกว่าทำการทดลองซ้ำนะครับ โดยการเพิ่มมวล เอ็ม หนึ่ง และมวล เอ็ม สอง ขึ้นครั้งละ ยี่สิบ กรัม นะครับเพิ่มมวล เอ็ม หนึ่ง นะครับ และมวล เอ็ม สอง ขึ้นครั้งละ ครั้งละ ยี่สิบ กรัมนะครับ ทำเพิ่มอีก หก ครั้ง ถ้ารวมเบ็ดเสร็จก็ต้องมีข้อมูลทั้งหมด เจ็ด ข้อมูลนะครับ อ่ะ โอเค เราก็มาทำแลบครับ เพิ่ม อันนี้จาก แปดสิบ ใช่ไหม จาก แปดสิบ ก็ต้องเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ เพิ่มอีก ยี่สิบ อันนี้จาก ห้าสิบ ก็ต้องเพิ่มเป็น เพิ่มเป็น เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเห็นว่า ทั้งสองฝั่ง เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง ก็ยังคงต่างกัน สามสิบ อยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ แต่มันเพิ่มขึ้นทั้งคู่ อ่ะ กดเริ่มต้น ฟึบ เหมือนเดิมเนาะ พอเราได้ค่าความเร่ง คุณก็คำนวณหาความเร่งนะครับ อ่ะ ผมไม่ทำให้ ไม่ ไม่ ไม่พูดถึงตรงนี้แล้วนะ งั้นเรากลับไปกรอกข้อมูลของเราครับ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย ตรงนี้ก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือค่านี้จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมมวลรวมของระบบจะเพิ่มขึ้นนะครับ นะครับ ก็จะส่งผลให้ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งส่วนด้วย ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เนาะ นะครับแต่ ตรงนี้กลับเท่าเดิมนะตรงนี้คุณก็ กรอกมานะครับทำไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งครบ ทั้งหมดนะครับซึ่งตรงนี้ คุณก็ทราบแล้วว่าอะไรทำไมครับว่ามันเพิ่มขึ้น เนาะ นะครับ ตรงนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่าส่วนตรงนี้ไม่รู้นะนะครับลองหาเลขเองนะครับแต่น่าจะพอเดาได้แหละแต่ตัวนี้จะเท่าเดิม นะครับ นะครับตรงนี้ก็เท่าเดิม นะอ่าทำจนกระทั่งครบ ทุกช่องนะครับพอทำครบทุกช่องเสร็จปุ๊บนะครับคราวนี้นะครับคราวนี้ทำคล้ายๆเดิม ทำคล้ายๆกราฟเดิมนะครับกราฟเดิมนะครับกราฟเดิมนะครับกราฟที่หนึ่งก็คือเราเอา เอ็ม หนึ่ง ลบ เอ็ม สอง ให้เป็นแกน x ใช่ไหมครับแล้วก็เอา a เป็นแกน y เพราะนะครับกราฟตอนที่สองนะครับเราใช้ค่านี้เป็นแกน x ครับ พลอตใหม่นะครับนี่คือกราฟที่คุณต้องส่งผมนะครับ นั้นสรุปนะครับว่า ทดลองนี้ทุกคนต้องเขียนกราฟสองรูปใช่ไหม และตรงนี้ก็ต้องเป็นแกน y ครับ เมื่อคุณพลอตรูปกราฟรูปที่สองได้แล้วนะครับกราฟรูปที่สองได้แล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ ก็คือ นะครับกราฟแกน x ก็คืออะไรครับหนึ่งส่วน เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง นะครับส่วนกราฟแกนอ่าโทษทีครับ กราฟแกน y ก็จะเป็นค่า a ใช่ไหมครับ เป็นค่า a ตรงนี้นะครับอ่าคุณพลอตกราฟได้หน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับผมไม่รู้นะว่ากราฟมันจะเป็นแบบนี้หรือจะเป็นแบบนี้นะ นะครับ คราวนี้ลองพลอตเองนะ พอลองพลอตเองเสร็จปุ๊บสิ่งที่คุณได้นะครับคุณก็จะได้ค่าอะไรมาครับคุณจะได้ค่าความเร่งมานะครับคุณจะได้ค่าความเร่งมานะครับ พอคุณได้ค่าอ่าอ่าคุณพลอตกราฟก่อนใช่ไหมครับแล้วทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมที่ว่าคืออะไรครับเพราะตรงนี้เขาแจ้งไว้แล้วนะครับ ทำเหมือนเดิมก็คือพอเขียนกราฟเสร็จก็ทำไมครับก็ให้คุณหาค่าความชัน หาค่าความชันของกราฟจากนั้นหาค่า g จากสมการที่เจ็ด สมการที่เจ็ดหน้าตาเป็นยังไงครับ สมการที่เจ็ดหน้าตาเป็นแบบนี้ครับเอาอยู่ไหนอยู่นี่นะครับหนึ่งส่วน เอ็ม หนึ่ง ลบ เอ็ม สอง คูณด้วย slope นะครับ g เท่ากับหนึ่งส่วนด้วย เอ็ม หนึ่ง ลบ เอ็ม สอง แล้วคูณด้วย slope เพราะฉะนั้นวิธีการคำนวณนะครับพอเขียนพอคุณเขียนกราฟเสร็จแล้วนะครับตอนคุณคำนวณก็คือคำนวณแบบเดียวกับ ทำนองเดียวกันนะครับกับการทดลองที่หนึ่งเลยนี่เป็นอย่างนี้อ่ะนะครับผมทำให้ดูคร่าวๆนะครับคงไม่จับมือทำทั้งหมดนะครับอันนี้คือจากสมการไหนครับ ก็จากสมการเจ็ดสมการเจ็ดว่าไง สมการเจ็ดว่า g มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนด้วย เอ็ม หนึ่ง ลบ เอ็ม สอง คูณด้วย slope อ่ะนะครับแล้วผมก็ทำตามเนี้ย นะครับหา slope มาให้ได้ก่อนหา slope มาให้ได้ก่อนปุ๊บนะครับแล้วก็แทนค่าลงไปแต่ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับอย่าลืมนะไอ้ เอ็ม หนึ่ง ลบ เอ็ม สอง เนี่ยนะครับ เอ็ม หนึ่ง ลบ เอ็ม สอง นี่มันมาเป็นอะไรครับ มาเป็นกรัมนะอย่าลืมนะครับว่าใส่ให้เป็นกิโลกรัมก่อนแล้วค่อยมาแทนในสมการนี้นะครับอ่ะคุณก็จะได้ช่องที่สองออกมานะครับก็จะได้ค่า g ของคุณมาแล้วแต่นะครับ ว่าค่า g เป็นเท่าไหร่ก็ว่ากันไป ซึ่งคุณสามารถจะ recheck ได้ว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะถูกต้องหรือเปล่าก็คือไอ้ค่านี้ กับค่านี้นะครับถ้าเกิดถ้าเกิดคุณทำไม่ผิดอะไรนะครับค่าที่ได้มันต้องค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่ามันมันก็ มันเป็นแค่การเปลี่ยน ระบบการทดลองเท่านั้นเองนะแต่มันทดลองได้ที่เดิมนะครับที่เดิมนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องใกล้เคียงกันนะนะครับต้องใกล้เคียงกัน นะครับสรุปการเขียนกราฟต้องมีกราฟสองเส้นนะนะครับ และตอนสรุปก็เหมือนกันเหมือนกันนะครับทำอะไรทำยังไงได้อะไรแสดงว่าอันล่างไงครับอันล่างนะครับก็ลอก dialog นี่ใช่ไหมการทดลองนี้นะครับทำการทดลองเพื่อเหมือนเดิมเนาะ เพื่อหาค่าความเร่งที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของจุดๆๆก็คือที่เดิมใช่ไหมครับ โดยการวัดค่าความเร่งจากเครื่องกลแอดวูดแต่ว่าอันที่ขีดเส้นใต้เนี่ย ตรงเนี้ย ต้องเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับต้องเปลี่ยนใช้คำว่าอะไรครับใช้คำว่าผลต่างของมวลในระบบมีค่าคงที่ ใช่ไหมแล้วก็จากการทดลองพบว่าค่า G ของดาวดวงนี้มีค่าเท่าไหร่ก็ว่าไป นะครับ นั้น keyword สำคัญก็คือเห็นไหมถ้าเกิดเป็น อันนี้ระบบแรกก็คือมวลคงที่นะครับแต่ระบบที่ระบบแรกคือมวลรวมคงที่ระบบที่สองก็คือผลต่างของมวลคงที่นะครับอ่าก็ลองสรุปดู แล้วก็เรียบร้อยนะครับ <coughs> แนบกราฟสองรูปเรียบร้อยนะครับก็จะเสร็จการทดลองนี้ นะครับ นะครับก็ก็ทดลองนะครับทดลองทำดูก่อนนะครับแล้วก็ดูคลิป ดูให้จบก่อนนะครับดูให้จบก่อนแล้วก็ทดลองทำนะครับถ้าติดปัญหาสงสัยตรงไหนนะครับก็สอบถามได้ตามช่องทางที่เรา แจ้งกันไว้นะครับ นะหรือไม่ก็เดี๋ยวก็ไปเจอกันใน คลาสเรียนสดนะครับในห้องเรียนตามเวลาของกลุ่มเรียนของคุณนะครับก็สำหรับการทดลองนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณนักศึกษาทุกท่านมากครับสวัสดีครับ